สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่การเจาะลึกข้อมูลที่น่าสนใจในวันนี้ค่ะ วันนี้เรามีเอกสารสำคัญนะคะ เกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลง ค่อนข้างใหญ่เลยในระบบราชการของกทม เป็นเรื่องการพัฒนาระบบประเมินผลการปฏิบัติราชการ แล้วก็ระบบเลื่อนเงินเดือนใหม่สำหรับข้าราชการกทมสามัญ ซึ่งข้อมูลนี้มาจากสำนักงานกก.หรือสำนักงานคณะกรรมการข้าราชการกรุงเทพมหานคร โดยตรงเลยค่ะ
ใช่ครับ เอกสารนี้ก็ให้รายละเอียดเกี่ยวกับการลงพื้นที่ด้วยนะครับ เพื่อไปดูตัวอย่างตัวชี้วัดผลสัมฤทธิ์ของงาน ซึ่งตัวนี้แหละครับเป็นส่วนสำคัญของแผนพัฒนาระบบใหม่ที่กำลังจะเกิดขึ้น
งั้นวันนี้เรามาเจาะลึกกันเลยนะคะว่าทำไมต้องเปลี่ยน แล้วมันเปลี่ยนไปอย่างไรบ้าง แล้วที่สำคัญคือมันจะส่งผลกระทบยังไงโดยเฉพาะกับข้าราชการกทมสามัญ ซึ่งเป็นผู้ปฏิบัติงานโดยตรงเลยค่ะ
ครับเริ่มที่คำถามแรกเลยทำไมต้องเปลี่ยนใช่ไหมครับ จุดประสงค์หลักที่เขาบอกไว้ชัดเจนเลยนะครับ ก็คือต้องการเพิ่มประสิทธิภาพในการขับเคลื่อนภารกิจ และก็เป้าหมายของกทมให้มันดีขึ้นนะครับ เพราะว่าระบบเดิมเนี่ยใช้มาตั้งแต่ปี 44
โห ปี 44 นานมากแล้วนะคะ
ใช่ครับ นานพอสมควร ซึ่งพอมาถึงปัจจุบันบริบทมันก็เปลี่ยนไปเยอะ ระบบเดิมก็อาจจะไม่ค่อยตอบโจทย์เท่าที่ควรแล้วครับ
หมายความว่าระบบใหม่นี้จะเข้ามาช่วยให้การทำงานของข้าราชการกทมเนี่ยมันสอดคล้องกับเป้าหมายใหญ่ๆของเมืองมากขึ้นชัดเจนขึ้นอย่างนั้นใช่ไหมคะ
ถูกต้องเลยครับ ประเด็นนั้นเลย แล้วตอนนี้หลักเกณฑ์ใหม่ก็กำลังอยู่ในขั้นตอนการพิจารณาแล้วนะครับ โดยอกก.วิสามัญแล้วก็กก.ซึ่งคาดว่าน่าจะเสร็จแล้วก็ประกาศใช้ได้ประมาณเดือนธันวาคมปี 68 นี้ครับ
ธันวา 68 ก็อีกไม่นานมากนะคะแต่การเปลี่ยนแปลงใหญ่ขนาดนี้การเตรียมตัวก็สำคัญมากๆเลยในเอกสารก็พูดถึงแผนบริหารการเปลี่ยนแปลงด้วยใช่ไหมคะ
ครับ มีการเตรียมแผนไว้
เห็นว่ามีเตรียมทำฐานข้อมูลตัวอย่างตัวชี้วัดผลสัมฤทธิ์ของงานหรือ KPIs ด้วยสำหรับทุกตำแหน่งเลย
ใช่ครับ อันนี้เป็นเครื่องมือสำคัญเลย คือเพื่อให้ข้าราชการนะครับ เขาสามารถเอาไปปรับใช้ได้ หรือใช้เป็นแนวทางในการกำหนด KPI ของตัวเองได้ง่ายขึ้น มีประสิทธิภาพมากขึ้น ไม่ต้องเริ่มจากศูนย์ครับ
อ๋อดีเลยค่ะงั้นเรามาลงรายละเอียดกันเลยดีกว่าค่ะว่าตัวระบบประเมินผลเนี่ยมันเปลี่ยนไปจากเดิมยังไงบ้างลองเปรียบเทียบให้เห็นภาพหน่อยค่ะระบบเก่ากับระบบใหม่เริ่มจากระบบเก่าก่อนนะคะเป็นยังไงคะ
ครับ ระบบเดิมที่อ้างอิงตามแนวทางกพ.ปี 44 นะครับ หลักๆ ก็แบ่งเป็น 2 ส่วน ส่วนแรกคือผลงาน อันนี้ก็จะวัดจากปริมาณงาน คุณภาพ ความเร็ว ความทันเวลา การประหยัดทรัพย์สิน อะไรพวกนี้ครับ ส่วนที่ 2 คือคุณลักษณะการปฏิบัติงาน อันนี้จะดูเรื่องพฤติกรรม เช่น การวางแผน ความเป็นผู้นำ ความรับผิดชอบ วินัย การพัฒนาตัวเอง ทัศนคติ อะไรแบบนี้ครับ
ฟังดูก็เหมือนจะครอบคลุมดีนะคะ แต่ก็อาจจะบางอย่างอาจจะวัดผลยากนิดนึงหรือตีความได้หลายแบบ แล้วระบบใหม่ล่ะคะที่จะมาแทนที่เนี่ยมันต่างกันตรงไหนหรือดีขึ้นยังไงคะ
ระบบใหม่นี่พยายามทำให้มันชัดเจนขึ้นครับ แล้วก็เน้นผลลัพธ์มากขึ้น โดยจะปรับโครงสร้างเป็น 2 องค์ประกอบหลักๆ ครับ 1 คือผลสัมฤทธิ์ของงาน อันนี้คือวัดผลงานที่จับต้องได้เลย ที่เชื่อมโยงกับภารกิจโดยตรง ไม่ว่าจะเป็นงานตามแผนปฏิบัติราชการ งานตามหน้าที่หลักของตำแหน่ง หรืองานอื่น ๆ ที่ได้รับมอบหมายมา
อ๋อค่ะ
2 คือ พฤติกรรมการปฏิบัติราชการ หรือที่เราเรียกว่าสมรรถนะ competencies นะครับ อันนี้จะวัดที่คุณลักษณะ ทักษะหรือพฤติกรรมที่จำเป็นในการทำงานให้สำเร็จ ตามที่กกกำหนดไว้
เช่นอะไรบ้างคะ สมรรถนะ
ก็อย่างเช่นความสามารถในการทำงานเป็นทีม การมุ่งผลสัมฤทธิ์หรือการบริการประชาชนอะไรทำนองนี้ครับ ซึ่งจะประเมินคู่ไปกับผลงานที่เป็นรูปธรรม
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คือแยกชัดเลยระหว่างผลงานที่เป็นชิ้นเป็นอัน กับพฤติกรรมหรือสมรรถนะที่ใช้ในการทำงานนั้นๆ ซึ่งตรงผลสัมฤทธิ์ของงานนี่เองที่ตัวชี้วัดหรือ KPI จะเข้ามามีบทบาทสำคัญมากๆเลย แล้วการกำหนด KPI ที่ชัดเจนแบบนี้ ข้อดีของมันคืออะไรคะในทางปฏิบัติ
ครับ ข้อดีของการมี KPI ที่ดีชัดเจนเนี่ยมีหลายอย่างเลยครับ อย่างแรกเลยคือมันช่วยให้ทั้งคนประเมินและคนถูกประเมิน เข้าใจตรงกันตั้งแต่แรกเลยว่า ความสำเร็จของงานนี้หน้าตาเป็นยังไง ต้องทำอะไรถึงจะเรียกว่าสำเร็จ ซึ่งก็จะนำไปสู่การทำงานที่ตรงเป้ามากขึ้น
อืม
อย่างที่สองมันเป็นเครื่องมือสื่อสารที่ดีครับ เวลาคุยกันเรื่องผลงานเนี่ย มันจะมีหลักการ มีข้อมูล ไม่ใช่ใช้ความรู้สึกคุยกัน
ค่ะ
และอย่างที่ 3 คือมันเพิ่มความโปร่งใส เป็นธรรมในการประเมินผล ทำให้วัดผลง่ายขึ้น เป็นรูปธรรมมากขึ้นครับ
เหมือนกับเปลี่ยนจากการมาดูตอนปลายทางอย่างเดียว มาเป็นการตั้งเป้า แล้วก็สื่อสารกันตั้งแต่ต้นทางเลย ซึ่งก็น่าจะช่วยลดความไม่ชัดเจนลงไปได้เยอะ ทีนี้การเปลี่ยนแปลงมันไม่ได้หยุดแค่ระบบประเมินผลใช่ไหมคะ เรื่องสำคัญอย่างการเลื่อนเงินเดือน อันนี้ก็ปรับใหญ่เหมือนกัน
ใช่ครับ ต้องปรับด้วยกันเลยครับ ระบบประเมินกับระบบเงินเดือน ระบบเดิมที่คุ้นเคยกันดีก็คือการเลื่อนเป็นขั้นใช่ไหมครับ มี 0.5 ขั้น 1 ขั้น 1.5 ขั้น 2 ขั้น
ใช่ค่ะ ที่มีโควต้า 15%สำหรับ 1 ขั้น
ครับ ถูกต้องเลย มีโควต้าจำกัดโดยเฉพาะ 1 ขั้นเนี่ยแหละครับ แล้วก็เลื่อนปีละ 2 ครั้ง คือ 1 เมษากับ 1 ตุลา
ระบบขั้นนี่อยู่กับราชการไทยมานานมากเลยนะคะ การเปลี่ยนตรงนี้ถือว่าน่าสนใจมากๆ แล้วระบบใหม่จะเป็นยังไงคะ
ระบบใหม่นี้จะเปลี่ยนวิธีคิดเลยครับ จากการเลื่อนเป็นขั้นเนี่ย จะไปสู่การเลื่อนเงินเดือนแบบร้อยละครับ คือจะมีการกำหนดฐานเงินเดือนค่ากลางบนกับค่ากลางล่างของแต่ละตำแหน่งเอาไว้ การพิจารณาเลื่อนก็ยังทำปีละ2 ครั้งเหมือนเดิมครับ เมษากับตุลา
อ๋อ ยังปีละ2 ครั้งเหมือนเดิม
ครับ แต่ที่น่าสนใจที่เพิ่มเข้ามาคือ มันมีแนวคิดเรื่องการกันวงเงินส่วนหนึ่งเอาไว้บริหารจัดการได้ด้วย ภารกิจที่มันสำคัญเร่งด่วนจริง ๆ หรือเอาไว้ตอบแทนผลงานที่แบบโดดเด่นเป็นพิเศษ นอกเหนือจากการเลื่อนตามรอบปกตินะครับ
โห เปลี่ยนจากขั้นเป็นร้อยละ นี่เป็นการปรับโครงสร้างที่ใหญ่จริง ๆ ค่ะ มันน่าจะทำให้การให้รางวัลคนที่ทำผลงานได้เยี่ยมจริง ๆ เนี่ย มันเห็นความแตกต่างได้ชัดขึ้น
ใช่ครับ น่าจะเป็นอย่างนั้น
แล้วการมีวงเงินสำรองไว้บริหารภารกิจสำคัญ ก็น่าจะเพิ่มความคล่องตัวให้ผู้บริหารด้วยนะคะ
ครับ เพิ่มความยืดหยุ่นได้มากขึ้น
ทีนี้ขอย้อนกลับมาที่เครื่องมือสำคัญอย่างตัวชี้วัดหรือ KPI อีกทีค่ะ การจะตั้ง KPI ให้มันดี ให้มัน work จริง ๆ ไม่ใช่แค่สร้างภาระเนี่ย มันควรมีลักษณะยังไงคะมีหลักการอะไรไหมคะ
มีครับ มีหลักการที่นิยมใช้กันมากๆ แล้วก็เป็นสากลเลย คือหลักการ SMART ครับ เป็นตัวย่อของ 5 คุณลักษณะสำคัญ ที่จะทำให้ KPI มันดี วัดผลได้จริง
SMART ที่ไม่ใช่แค่แปลว่าฉลาด แต่เป็นกรอบเลยใช่ไหมคะ มีอะไรบ้างคะแต่ละตัว
ใช่ครับ มาดูทีละตัวเลยนะ S คือ specific
Specific เฉพาะเจาะจง
ครับ คือตัวชี้วัดต้องชัดเจน เฉพาะเจาะจง บอกได้ว่าวัดอะไร ผลที่คาดหวังคืออะไร ไม่กำกวม M คือ measurable
วัดผลได้
ใช่ครับ ต้องวัดผลได้จริง อาจจะเป็นตัวเลขเป็นร้อยละ หรือถ้าเป็นเชิงคุณภาพ ก็ต้องมีเกณฑ์ชัดเจนว่าสำเร็จคือยังไง A คือ achievable
ทำให้สำเร็จได้จริง
ครับ เป้าหมายต้องท้าทาย แต่ก็ต้องทำได้จริง ไม่ใช่ตั้งไว้สูงเวอร์ หรือต่ำไปจนไม่เกิดการพัฒนา แล้วก็ต้องเป็นสิ่งที่คนทำควบคุมได้ หรือมีส่วนทำให้เกิดได้ด้วยนะครับ
ค่ะ
R คือ relevant
เกี่ยวข้อง สอดคล้อง
ถูกต้องครับ ต้องเกี่ยวข้องสอดคล้องกับเป้าหมายหลักของหน่วยงาน เกี่ยวกับหน้าที่ของตำแหน่งนั้นๆ และส่งผลต่อภาพรวมจริงๆ สุดท้าย T คือ time bound
มีกรอบเวลาชัดเจน
ครับ ต้องมีกรอบเวลาที่ชัดเจนว่าจะวัดผลเมื่อไหร่ ภายในสิ้นเดือน สิ้นไตรมาส สิ้นปีก็ว่าไป
เป็นกรอบที่ชัดเจนมากเลยค่ะ SMART เฉพาะเจาะจง วัดผลได้ ทำได้จริง เกี่ยวข้อง และมีกำหนดเวลา พอมีหลักการนี้การตั้ง KPI ก็น่าจะมีทิศทางมากขึ้นนะคะ ลดการตั้งเป้าแบบลอยๆ ที่วัดผลไม่ได้จริงลงไปได้เยอะเลย
ใช่ครับ แล้วเพื่อให้เข้าใจมากขึ้นไปอีก ในเอกสารเขาก็ยังจำแนกประเภทของตัวชี้วัดให้ดูด้วยครับ
คงวัดผลไม่เหมือนกัน เขาแบ่งเป็นยังไงบ้างคะ
หลักๆ เลยแบ่งเป็น 2 ประเภทใหญ่ ๆ ครับ คือตัวชี้วัดเชิงปริมาณ quantitative KPIs กับตัวชี้วัดเชิงคุณภาพ qualitative KPIs ครับ
เอาเชิงปริมาณก่อน อันนี้น่าจะคุ้นเคยกันดี
ใช่ครับ เชิงปริมาณก็คือวัดผลออกมาเป็นตัวเลขได้โดยตรงเลย นับจำนวนได้ วัดขนาดได้ เช่น จำนวนโครงการที่ทำเสร็จ ร้อยละความพึงพอใจ ระยะเวลาที่ใช้ หรือจำนวนข้อผิดพลาด อะไรพวกนี้ หน่วยวัดมันชัดเจนครับ
ในเอกสารก็มีตัวอย่างชัดๆเลยนะคะ อย่างจำนวนกฎหมายระเบียบของกทมที่ปรับปรุงแก้ไขแล้วเสร็จ ก็ตั้งเป้าไปเลย 5 ฉบับ แล้วก็ให้คะแนนตามจำนวนที่ทำได้ หรือร้อยละของหนังสือตอบข้อหารือที่เสร็จทันเวลาและถูกต้อง อันนี้ก็วัดเป็นเปอร์เซ็นต์ได้เลย
ครับ ส่วนอีกประเภทคือตัวชี้วัดเชิงคุณภาพ อันนี้จะใช้วัดผลในสิ่งที่อาจจะนับเป็นตัวเลขตรงๆไม่ได้ หรือวัดยากหน่อย แต่จะเน้นไปที่ระดับของความสำเร็จหรือคุณภาพของผลงานแทน โดยมักจะมีเกณฑ์หรือคำอธิบายประกอบว่าแต่ละระดับมันคืออะไร
ค่ะ ตัวอย่างในเอกสารก็ช่วยได้เยอะเลยค่ะ เช่น ระดับความสำเร็จของการจัดทำรายงาน ที่แบ่งเป็น 5 ระดับ ตั้งแต่ระดับ 5 คือรายงานส่งทันเวลา เนื้อหาสมบูรณ์ใช้ได้เลย ไปจนถึงระดับ 1 คือ ส่งไม่ทัน เนื้อหาก็ต้องแก้เยอะ
ใช่ครับ หรืออีกตัวอย่างระดับความสำเร็จในการบริหารจัดการหนังสือราชการผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ อันนี้ก็อาจจะวัดจากการปฏิบัติตามขั้นตอนตามมาตรฐานเวลาที่กำหนดได้ครบถ้วนแค่ไหน
การเข้าใจความแตกต่างแล้วก็เลือกใช้ให้ถูกนี่สำคัญนะคะ บางงานอาจจะเหมาะกับเชิงปริมาณ บางงานก็ต้องใช้เชิงคุณภาพ หรืออาจจะต้องใช้ผสมกัน
ถูกต้องครับ การเลือกใช้ให้เหมาะสมกับงานจะทำให้การประเมินมันสะท้อนผลงานจริง ๆ ได้ดีขึ้นครับ
พอเห็นภาพรวมการเปลี่ยนแปลงทั้งระบบประเมิน ระบบเงินเดือน แล้วก็เครื่องมืออย่าง KPI พร้อมหลักการ SMART และประเภทต่างๆแล้ว คำถามสำคัญต่อมาก็คือ ทั้งหมดนี้เนี่ยมันจะเริ่มใช้จริงเมื่อไหร่คะ แล้วมีขั้นตอนการขับเคลื่อนยังไงบ้าง
ครับ ทางสำนักงานกกเขาวางแผนไว้เป็นขั้นเป็นตอนชัดเจนมากครับ แบ่งเป็น 4 ระยะเลย ครอบคลุมตั้งแต่เดือนเมษาปี 68 ไปจนถึงสิ้นปีงบประมาณ 70 เลยครับ
โห แผนยาว 2 ปีกว่าเลยนะคะ แสดงว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ต้องใช้เวลาปรับตัวกันพอสมควร แต่ละระยะทำอะไรบ้างคะ
ครับ สรุปภาพรวมแต่ละระยะนะครับ ระยะที่ 1 นี่คือเมษา68 ถึงกันยา 68 เป็นช่วงเตรียมความพร้อม
เตรียมการก่อน
ครับ วางรากฐานทั้งหมดเลย ทั้งปรับปรุงแก้ไของค์ประกอบระบบ ระเบียบ กฎเกณฑ์ต่างๆ พัฒนาเครื่องมือสนับสนุน เช่น คู่มือ ระบบออนไลน์ แบบฟอร์ม หรืออาจจะมีช่องทางสื่อสารใหม่ๆ อย่าง AI หรือ Line OA มาช่วย แล้วก็สร้างทีม HR ที่ปรึกษา แล้วก็ทำคลังตัวอย่าง KPI ที่ว่านี่แหละครับ ร่วมกับหน่วยงานต่าง
เตรียมเครื่องมือให้พร้อมก่อนเลย
ๆ ครับ ต่อมาระยะที่ 2 คือตุลา 68 ถึงมีนา 69 อันนี้เป็นช่วงสร้างการรับรู้ทำความเข้าใจ
สื่อสาร
ใช่ครับ พอเครื่องมือพร้อมก็ต้องสื่อสาร ชี้แจงทำความเข้าใจกับทุกคนที่เกี่ยวข้อง ตั้งแต่ผู้บริหาร หัวหน้าหน่วยงาน คนประเมิน คนถูกประเมิน เจ้าหน้าที่ HR ทุกระดับเลยครับ แล้วก็จะมีการจัดอบรมเชิงปฏิบัติการ หรือเวิร์กช็อปด้วย เพื่อให้ทำได้จริง ทั้งเรื่องตั้ง KPI การประเมินสมรรถนะ
เตรียมเครื่องมือสื่อสารให้เข้าใจตรงกัน ดูเป็นลำดับดีค่ะ แล้วระยะต่อไปล่ะคะ
ระยะที่ 3 ครับ เมษา69 ถึงกันยา 69 อันนี้คือทดลองใช้
ช่วงทดลอง
ใช่ครับ ช่วงนี้สำคัญมาก คือจะนำร่องใช้ระบบใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ ทั้งประเมินผล ทั้งเลื่อนเงินเดือนแบบร้อยละ กับข้าราชการกทมสามัญทุกคน และผู้เกี่ยวข้องทั้งหมดเลย ในรอบประเมินที่ 2 ของปีงบ 69
กับทุกคนเลยเหรอคะ ไม่ใช่แค่กลุ่มเล็กๆ
ครับ กับทุกคนเลย เพื่อให้ได้ลองจริง ปรับตัวจริง ซึ่งระหว่างทดลองใช้เนี่ย ก็จะมีกลไกสนับสนุนเต็มที่ มีคลินิกให้คำปรึกษา มีช่องทางออนไลน์ มีการลงพื้นที่ แล้วก็จะมีการติดตามเก็บข้อมูลอย่างใกล้ชิด เพื่อเอาไปปรับปรุงแก้ไขก่อนจะใช้จริงครับ
การให้ทุกคนได้ทดลองใช้นี่น่าสนใจมากค่ะ แสดงว่าตั้งใจให้ปรับตัวไปพร้อมๆกันจริงๆ แล้วพอผ่านช่วงทดลองไปแล้วล่ะคะ
ก็จะเข้าสู่ระยะที่ 4 ครับ คือตุลา 69 ถึงกันยา 70 อันนี้คือการถือปฏิบัติ
ใช้จริงแล้ว
ใช่ครับนำระบบประเมินผล และระบบเลื่อนเงินเดือนแบบใหม่ มาใช้จริงอย่างเป็นทางการ กับทุกหน่วยงานในสังกัดกทม เริ่มตั้งแต่รอบประเมินแรกของปีงบประมาณ 2570 เป็นต้นไป แต่ถึงจะใช้จริงแล้ว การสนับสนุน การให้คำปรึกษา การติดตามผล ก็จะยังทำต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อให้ระบบมันลงตัว แล้วก็ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพจริงๆ ตามเป้าหมาย
เป็นแผน4ระยะที่ดูละเอียดแล้วก็มองไปข้างหน้าดีจังเลยค่ะ ตั้งแต่เตรียมการสื่อสารทดลองใช้จริงแบบวงกว้าง แล้วก็นำไปปฏิบัติ พร้อมมีตัวช่วยตลอดทาง
ครับ สรุปภาพรวมอีกทีนะครับ การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ก็คือการยกเครื่องครั้งใหญ่เลย ของระบบบริหารผลงานค่าตอบแทนของข้าราชการกทมสามัญ โดยจะเปลี่ยนไปเน้นที่ผลสัมฤทธิ์ของงานเป็นหลักที่วัดได้ด้วย KPIs ตามหลัก SMART แล้วก็ดูเรื่องพฤติกรรมหรือสมรรถนะที่จำเป็นควบคู่ไปด้วย แล้วก็เปลี่ยนระบบเงินเดือนจากขั้นเป็นร้อยละที่น่าจะยืดหยุ่นกว่าเดิมครับ
เป้าหมายหลักๆ ก็คือสร้างระบบที่โปร่งใสขึ้น มีประสิทธิภาพขึ้น แล้วก็เชื่อมโยงกับการขับเคลื่อนเป้าหมายใหญ่ ๆ ของกทม ได้ดีขึ้นนั่นเองนะคะ
ถูกต้องครับ เพื่อให้การทำงานของข้าราชการส่งผลโดยตรงต่อการพัฒนาเมือง และก็การบริการประชาชนได้เต็มที่มากขึ้นครับ
ทีนี้มีคำถามที่น่าคิดต่อนิดนึงค่ะ ซึ่งอาจจะนอกเหนือจากในเอกสารโดยตรง คือการเปลี่ยนแปลงภายในองค์กรขนาดใหญ่อย่างกทมครั้งนี้ โดยเฉพาะการหันมาเน้นวัดผลความสำเร็จที่ชัดเจนด้วย KPI เนี่ย มันจะเปลี่ยนวิธีคิดหรือวิธีทำงานของข้าราชการในแต่ละวันไปมากน้อยแค่ไหนคะ การมีเป้าหมายชัดเจน วัดผลได้ มันจะทำให้มุ่งผลลัพธ์มากขึ้นจริง ๆ หรืออาจจะมีผลข้างเคียงอะไรที่ต้องระวังไหม แล้วสุดท้ายการปรับปรุงกลไกภายในเหล่านี้ มันจะสะท้อนออกมาเป็นคุณภาพบริการที่ดีขึ้น ให้กับพี่น้องชาวกรุงเทพของเรายังไงบ้าง
เป็นคำถามที่สำคัญมากครับ และก็คงต้องติดตามประเมินผลกันในระยะยาวต่อไป ว่าผลลัพธ์สุดท้ายจะเป็นไปตามที่คาดหวังได้จริงแค่ไหน ซึ่งถ้าหากผู้ฟังท่านใดนะครับ โดยเฉพาะข้าราชการกทม หรือผู้ที่สนใจเรื่องนี้ มีข้อสงสัยหรืออยากทราบรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับระบบใหม่นี้ ก็สามารถติดต่อสอบถามได้โดยตรงเลยนะครับ ที่ส่วนบริหารผลงาน ค่าตอบแทนและคุณภาพชีวิต สำนักงานกกตามเบอร์โทรศัพท์ 022263725 ที่ระบุไว้ในเอกสารได้เลยครับ
สำหรับการเจาะลึกข้อมูลการเปลี่ยนแปลงระบบประเมินผลและเงินเดือนข้าราชการกทมในวันนี้ ก็ได้ภาพรวมที่ชัดเจนครบถ้วนแล้วนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ